ฝันเห็นต้นงิ้วนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับ บอกว่าในปัจจุบันนะครับ ไม่ค่อยเห็นต้นงิ้วกันมากนักนะครับ ต้นงิ้วที่เห็นกันนั้นจะเป็นต้นไม่สูงนะครับ ไม่ใบโป่งดอกสีส้มแดงนะครับ เวลาดอกบานจะบานเต็มต้นดูงดงามนะครับ แต่ถ้าหากฝันเห็นต้นงิ้วนั่นหมายความว่า องค์เทพเทวาปกปักรักษาที่ปกปักรักษาตัวท่านอยู่นะครับ พยายามเตือนว่า อย่าทำให้ใจวูบไหวคิดผิดไปกับรักที่ซ่อนเร้นนะครับ จนกลายเป็นเรื่องชู้สาวนะครับ เพราะนั่นหมายความว่าการต้องปีนต้นงิ้วนะครับ ในนรกเมื่อต้องตายไปอันเนื่องมาจากกรรมแห่งกามนะครับ ส่วนเลขมงคลในคำในฝันก็คือเลข หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็เลข สองแปดสี่ ครับ แล้วก็เลข ห้าสองเก้า ครับ แล้วก็เลข สองเก้าห้า ครับ แล้วก็เลข ห้าสาม ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่ากดใจนะครับ กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปนี้ให้จารย์ด้วยครับ และใครไม่กดติดตามช่องจาก็รบกวนกดติดตามช่องจาสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับได้ละครับ ว่าจะเจียพระเจียวมอนี่ สวัสดีครับ